อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันพฤหัสบดีเวลาดีตีห้าทางททบห้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับทุกวิถีชีวิตของเรานั้นก็คือการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นนะครับบางคนรวยบางคนจนบางคนแข็งแรงแต่บางคนอ่อนแอสิ่งเหล่านี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้คู่กันเพื่อที่จะให้เรานั้นช่วยเหลือกันในสังคมนั่นเองนะครับวันนี้ในช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใยผมพาครอบครัวของตีอาซออาดัมมาให้ท่านผู้ชมร่วมช่วยเหลือในช่วงของบ้านนี้มีคนห่วงใยครับ ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใยวันนี้ทีมงานรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราอยู่กันที่ชุมชนมัสยิดนูรุลอิสลามจังหวัดปทุมธานีเพื่อมาเยี่ยมเยียนตีอาซออาดัมอายุห้าสิบเจ็ดปี เมื่อต้องสูญเสียสามีซึ่งเป็นที่รักไปเมื่อห้าปีก่อนด้วยโรคไตวายเฉียบพลันทำให้ตีอาซอต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกๆทั้งหกคนมาเพียงลำพัง จากที่เคยมีอาชีพเลี้ยงแพะขายกับสามีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพของครอบครัวแต่หลังจากที่สามีเธอเสียชีวิตไปแล้วเธอก็ไม่สามารถเลี้ยงแพะเพียงลำพังได้ เธอต้องขายแพะทั้งหมดเพื่อนำเงินมาเลี้ยงดูลูกๆเพื่อประทังชีวิต จนปัจจุบันลูกๆของเธอได้ทำงานและแต่งงานมีครอบครัวไปบ้างแล้ว ทุกวันนี้เธอไม่มีรายได้อะไรนอกจากลูกจะช่วยเหลือบ้างเท่านั้นเธอต้องเลี้ยงดูหลานที่กำพร้าอีกหนึ่งคนโดยลูกชายของเธอนำมาทิ้งไว้โดยไม่ได้กลับมาดูแลอีกเลย ความยากลำบากและบททดสอบที่ได้รับในครั้งนี้เธอละหมาดขอดุอาหวังเพียงความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เธอมีริสกีที่เพิ่มพูนและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรา เอฟ เอฟ และผลิตภัณฑ์แลคตาซอยให้กับครอบครัวที่อาซอเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป